สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming วันนี้ก็ถึงคิวของชายร่างอ้วนสูงใหญ่ไว้ผมทรงหัวแห้วชอบกินขนมกรุบกรอบเป็นงานอดิเรกชื่อของเขาก็คือโอมาเอดะมาเลจิโยวันนี้เราจะมาทำขั้นปลดปล่อยกันเอาละได้เวลาแล้วจงบวกขยี้เกเกซูบุริอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub ด้วยนะจ้าสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Bleach Soul Reaper เนี่ยครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้เราจะมาทำโอมาเอดะนี่ครับขั้นปลดปล่อยเนี่ยครับนี่ก็คือโอมาเอดะกับดาบฟันวิญญาณของเขานี่ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาย 80,000 นี่ก็จะ1 ล้านแล้วนี่ครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเนี่ยเพียงเดียว20 บาท35 บาท50 บาทเผื่อใครโกพาคอนเทนต์ฟรีไฟโรบอกวอลแฮมแมนบีชคุกกี้รันสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เลยครับขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นก็ต้องมาดูในส่วนของโอมาเอดะของเราก่อนเนี่ยก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าผมขาดอีกไม่กี่ตัวนะครับที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยนี่ครับก็คือจะครบทุกตัวแล้วนะขาดอุราฮาร่า1นี่ครับแล้วก็จะเป็นโซมาลีนี่ครับ2นี่ครับแล้วก็โอมาเอดะก็คือ EP นี้นะครับ3ตัวนี่ครับแล้วก็ น่าจะประมาณ3ตัวนี้นี่ครับ3ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยของเกมนะครับคือเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคือผมจะทำครบทุกตัวไม่ใช่อะไรผมจะครบทุกตัวนะขาด3ตัวนะก็ EP นี้เป็นโอมาเอดะใช่ป่ะผมก็ขาดโซมาลีนะครับกับอุราฮาร่าแค่นั้นเองนะครับคือผมจะครบทุกตัวแล้วนะครับแบบปลดปล่อยนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เราพูดถึงโอมาเอดะก็ต้องรีวิวโอมาเอดะเนี่ยก็พลังอยู่ที่ 55,000 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 35,000 นะครับเลือดอยู่ที่ 320,000 ความเร็ว634นะครับป้องกัน 18,000 นะครับคิ 0% บล็อก 4% ต้านคี 8% แล้วก็เบรก 0% นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill กันนะครับ skill ก็คือกระโดดสับนะครับจับดาบ2มือนะครับไปกระโดดสับศัตรูนะความเสียหาย 100% นะครับกับศัตรู1เป้าหมายก็ไม่มีอะไรนะครับก็พุ่งโจมตี สร้างความเสียหาย 250% นะครับกับศัตรูเป็นแถวเส้นตรงนะมีโอกาส 25% นะครับที่จะ stun ศัตรูตัวแรกและมีโอกาส 15% ที่จะ stun ศัตรูตัวที่2นั่นเองนะครับก็คือโจมตีเป็นแถวเส้นตรงนะครับโดน2ตัวนะครับมีโอกาสนะครับที่จะ stun ทั้งเป้าหมายที่1และเป้าหมายที่2นั่นเองนะครับเป็นสาย stun นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เพิ่มเลือดถาวรเองเนี่ยแล้วก็จะเป็นอย่าตัดสินกันที่ภายนอกนะครับก็คืออย่าตัดสินศัตรูนะครับจากลูกลับภายนอกทุกครั้งที่โดนโจมตีนะครับมีโอกาส 7% ที่ทำให้คู่ต่อสู้ stun โกงล่ะเวลาเราโดนโจมตีนะครับมีโอกาสที่ศัตรูติด stun เนี่ยโคตรโกงจัดเนี่ยแล้วก็นี่เป็นเพิ่มความเสียหายเนี่ยแล้วก็ skill 6ดาวจะเป็นลดความเสียหายเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลดปล่อยเจ้าโอไมดากันเนี่ยครับมากดตรงที่อาวุธเนี่ยฟึบเข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาที่โอมาเอดะเนี่ยครับเมาส์ผมไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเมาส์ผมใช้มานานแล้วนะครับคือประมาณ 3-4 ปีนะครับตอนนี้ผมทำสารช่องด้วยนะครับตัดก็เยอะจัดนะครับไหนตัดปกไหนตัดคลิปไหนทำนู่นทำนี่นะครับเมาส์เริ่มจะเบิ้ลเองเนี่ยครับอ่ะ ปลดปล่อยไปเลยนะครับปึ๊บนี่โอมาเอดะของเราเนี่ยก็ชักดาบออกมาฟึบหนึ่งทีเป็นไงนี่ตอนนี้ดาบของเราเนี่ยครับก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นลูกตุ้มเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงเท่จัดเนี่ยครับจากดาบเปลี่ยนเป็นลูกตุ้มแล้วเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรูปแบบกันนะครับว่าเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะจากโอมาเอดะยืนกอดอกนะครับก็พอเราทำแล้วนะจากพลัง 55,000 ใช่ไหมเมื่อกี้นะตอนนี้พลังอยู่ที่ 61,000 นะพลังขึ้นมาประมาณเกือบหมื่นนะครับประมาณ 6,000 กว่าเนี่ยแล้วก็กลายเป็นรูปแบบของการถือลูกตุ้มนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill เนี่ยก็คือโจมตี 2 ครั้งนี่ครับความเสียหายจาก 100% กลายเป็น 110% นี่ครับแล้วก็ลดพลังโจมตีของเป้าหมาย 20% ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เกเกซูบุรีนี่ครับหลังจากปลดปล่อยดาบแล้วนะครับจะโจมตีนี่ครับเป็นแถวเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับแต่จาก 250% กลายเป็น 270% เนี่ยแล้วก็มีโอกาส 30% ที่จะ stun ศัตรูเป้าหมายที่ 1 และโอกาส 20% ที่จะ stun เป้าหมายที่2นั่นเองเนี่ยแล้วก็อย่าตัดสินกันที่ภายนอกเนี่ยมีโอกาส 9.65% เนี่ยที่จะ stun ศัตรูที่โจมตีมาเองนะครับถือว่าโกงนะคือ skill ปกติเนี่ยตีไปปุ๊บก็ลดพลังโจมตี 20% แล้วนะครับให้กับศัตรูนะแล้วก็ skill ulti เนี่ยโจมตีแถวเส้นตรงนะครับคือโดน2ตัวนะแล้วก็มีโอกาสที่จะ stun ทั้ง2เป้าหมายเลยนะครับแล้วก็ skill passive นะครับก็มีโอกาสที่จะ stun เป้าหมายที่โจมตีเราอีกนั่นเองเนี่ยคือโกงจัดๆนะคือ skill ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง stun นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไป test ที่เซนไกมอนกันนี่ครับว่าตัวนี้มันโหดขนาดไหนเอากดผิดเลย <laughs> กดผิดเนี่ยไม่ใช่อะไรเนี่ยครับ โอเคเซนไกมอนผมยังไม่ได้ลงเลยนะคิดว่ายังไม่ได้ลงนะวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วเนี่ยปล่อยไว้นานจัดนะครับช่วงนี้ทำคลิปเยอะจัดนะผมทำทั้งวันพันแมนเนี่ยแล้วก็ทำทั้งบีททำทั้งเกมใหม่ล่าสุดที่ช่อง nnext ก็จะเป็นอิกด้านะครับอิกด้าโคนิเคิลเนี่ยครับใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้นะที่ช่อง nnext นะคือ สนุกนะเป็นเกมแนว turn-based เหมือนกันนะให้เราสวมบทบาทเป็นวอลคิรี่นั่นเองนะวอลคิรี่สาวนะแล้วก็จัดทีมมาต่อสู้กับพวก monster ในด่านเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะก็เล่นเพลินดีเนี่ยสามารถ auto ได้นะแล้วก็โอมาเอดะอยู่นี่นะครับนี่ยืนถือลูกตุ้มนะครับเราก็ได้เวลาไปปึ๊บโอมาเอดะเสร็จเดี๋ยวผมคิดว่าเร็วๆนี้ผมอาจจะทำเป็นอุราฮาร่านะครับแล้วก็โซมาลีแล้วก็บารากัน ขาดอีกมา3ตัวนะครับมา นี่นะครับโจมตีศัตรูนะครับก็ตีธรรมดาไปนะมอนก็ตีเข้ามานะโบะโบเข้ามานะครับโบเข้ามานะครับแล้วก็โบเข้ามานะครับนี่ขนาดโดนศัตรูตีมา5ทีนะศัตรูยังไม่ติดตันเลยนะอ่ะโจมตีมันเส้นตรงเข้าไปนะปุ๊บมอนก็ฟาดมาอีกหนึ่งทีนะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาที่เราจะฟาดสวนกลับไปนี่ครับเหวี่ยงลูกตุ้มโบเข้าไปนะมอนก็ตีกลับมาแล้วก็ได้เวลาโบเข้าไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยนี่คือโอไมดะแบบปลดปล่อยของเราเองเนี่ยก็ขาดอีก3ตัวนะครับเป็นอุราฮาร่านะครับเป็นโซมาลีแล้วก็เป็นบารากันนะครับคือผมก็จะทำขั้นปลดปล่อยครบทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปให้อีกทีเนี่ยแบบตัวปกตินะครับว่าตัวไหนเนี่ยควรทำขั้นปลดปล่อยก่อนและ แล้วก็พวกเอสปาด้านะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกให้นะครับกับตัวปกตินะพวกยมทูตพวกตัวต่างๆนะครับก็ตัวไหนควรทำขั้นปลดปล่อยก่อนนะครับแล้วก็พวกเอสปาด้านะครับตัวไหนทำแล้วคุ้มที่สุดเนี่ยคือจะแบ่งแยกกันนะครับ2 EP นะคือถ้ามารวมกันคือมันยาวไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำแบบขั้นปลดปล่อยให้ครบทุกตัวก่อนไม่ใช่อะไรคือ <laughs> จะได้บอกให้ทุกคนทำตามได้นะครับเพราะว่าบางคนก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมเริ่มเจอคอมเมนต์เกี่ยวกับเกม Bleach เนี่ยเยอะนะครับเยอะนะในส่วนของหลังบ้านนะครับก็ได้มีโอกาสแบบว่ามา rerun ตัวนู้นตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะที่เข้ามาถามนะผมก็อยากจะตอบทุกคอมเมนต์นั่นแหละแต่งานผมก็เยอะนะครับไหนจะงานช่องหลักงานช่องนู่นช่องนี่เนี่ยรวมๆแล้ว3ช่องนะครับแทบจะช็อกนะแทบจะช็อกเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอรับเพชรเสร็จเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปแล้วนะ ชืบมาปึ๊บแล้วกดเข้าไปนะครับกดชั้นถัดไปอีกทีนะครับเดี๋ยวได้รับเพชรตรงชั้น12เดี๋ยวผมจะ ล่ำลาทุกคนแล้วนะฟืบขออนุญาตทำนู่นทำนี่ก่อนนะครับฟืบมาแล้วก็เจอมอนนะครับเดี๋ยวเอาตัวเทพๆที่ผมเพิ่งทำไปนี่ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าผมทำตัวไหนไปบ้างนะตัวล่าสุดผมทำเป็นนี่เลยนะครับตัวล่าสุด Resurrection เนี่ยครับนี่เลยมา ปึ๊บอาโรนิโลนี่ครับ ถามว่าเก่งไหมก็ สายถ้าเอามายืนแท้งก็เก่งครับถ้ามายืนแท้งคือเก่งนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ ตัวอื่นผมว่าตัวอื่นมีประโยชน์กว่า <laughs> ผมว่าตัวอื่นมีประโยชน์กว่านะแต่ถ้าถามว่าดีไหมก็เอามายืนแท้งอะคือดีเห็นไหมโดนมอนฟาดก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่คือข้อเสียคือมันโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะ <laughs> มันโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะขนาดเป็นปลาหมึกตัวยังใหญ่นะแต่พอโจมตีปุ๊บโดนตัวเดียวไอ้บ้าดูดิ เนี่ยแทนที่แบบมันจะโดนพิษหมู่โดนหางปลาหมึกหมู่นะโดนตัวเดียวไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่ถ้าพูดถึงแบบยืนแท้งเนี่ยคุ้มค่าเนี่ยเพราะว่าตายเกิดได้2ที่เหมือนมายูริเลยนะในการปลดปล่อย Resurrection เนี่ย30,000เพชรถามว่าคุ้มไหมก็ประมาณ 15,000 คุ้มประมาณ 15,000 นะอีก 15,000 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> เสียเพชรด้วยนะไม่ใช่ไม่เสียนะครับเสียเพชรนี่ครับแล้วก็ตีปกติไปโบก็เป็นแส้ปลาหมึกเนี่ยครับก็ไม่ค่อย work นะครับมันไม่เก่ง <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะอ่ะ เดี๋ยวขอจบที่ชั้น12ก่อนเนี่ยครับฟื้นเข้าไปเนี่ยแล้วก็ได้รับเพชรไหม อ่ะจะได้มีเพชรนี่ครับตอนนี้เพชรผม 39,000นะครับก็ถ้าพวก โซมาลีนะครับหรือว่าบารากัน return มานะครับหรือว่าเป็นตัวไหนๆที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีบทำนะครับแล้วก็รีบสรุปให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็ได้ทำการรีวิวโอมาเอดะแบบปลดปล่อยให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะคือมันสาย stun ล้วนๆเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับใคร 80,000 ประมาณ 86,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือไม่ก็ 89,600 ประมาณนี้นะ 89,600 ก็จะ1 ล้าน sub แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กันมาจนเกือบล้าน sub เลยเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม